สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โค้ชเสียงครับ
ฝ้ายค่ะมนัสวีต้อยปานค่ะ
อ่าโอเคนะครับ วันนี้เราจะมาฝึก Multi Directional Movement กันนะครับ รู้ไหมครับพี่ฝ้ายมันคืออะไร
เอ่ออธิบายให้นิดนึงได้ไหม
โอเค โอเค อธิบายก็อธิบายครับ Multi Directional Movement นะครับ ลองคิดภาพนะครับ ปกตินักวิ่งเนี่ย เวลาเราวิ่ง เราจะวิ่งตรงๆ อย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่เนี่ย Multi Directional Movement ก็คือเราจะมีการเคลื่อนไหวทางอื่น
วิ่งหลายทิศทาง
ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหน้าหลัง ซึ่งเป็นทางที่ปกตินักวิ่ง Distance Runner อย่างเราจะไม่ค่อยฝึกกัน แต่วันเนี้ยเราจะมาลองฝึกกัน
อ๋อ
เพื่อเป็นการเสริมทักษะในการเคลื่อนไหว เพิ่ม coordination ของร่างกายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามีท่าอะไรมั่งครับผม
ค่ะ
ดูกันครับ อ่าท่าที่หนึ่งนะครับ zigzag run นะครับ เป็นการวิ่ง zigzag นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูทั้งหมด สาม เซตนะครับ มาพี่ฝ้ายมา ไปตามมานะครับ ไปเลย เอาวิ่งตรงกลับครับ เอาพี่ฝ้ายมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เซตที่สองครับ วิ่งสลับซิกแซกนะครับ เซตที่สามครับ อ่า มาเร็วพี่ฝ้าย เย่อ่าท่าต่อไปนะครับ forward backward zigzag นะครับ เป็นการเดินหน้าและถอยหลัง zigzag สลับกรวยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำทั้งหมด สอง เซตนะครับ มาครับพี่ฝ้ายมา ไป ผมเริ่มนะฮึบขึ้นหน้าครับ ถอยหลัง ขึ้นหน้าสลับกรวย มองดีๆทรงตัวให้อยู่ครับ มาพี่ฝ้ายฮุบอ่า เซตที่หนึ่งครับ เย่อ่าท่าต่อไปนะครับ forward backward run นะครับ วิ่งเดินหน้าและถอยหลังครับ เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูหนึ่งเซตนะครับ มาครับ ดูกันเป็นไง อ่า ไป อันที่หนึ่งครับ ลงครับ วิ่งถอยหลัง อ้าว ลงครับ ไป อันที่สองฮึบลงครับ ไปครับพี่ไพ่อ่า ลงครับ อันที่สามครับ ลงครับ ไป ถอยหลังครับ ถอยสุด ถอยสุด ถอยสุดครับ ถอยอีก ถอยอีก มา ลงครับ ไป อันสุดท้ายครับ ลงครับ ไปครับ ถอยยาว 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 ลง แตะครับ เย่อ่าท่าต่อไปนะครับ zigzag short slide นะครับ จะเป็นการสไลด์ข้างแบบเร็วๆนะครับ ในระยะทางสั้นๆ อ่ะ มาลองดูกันครับทำไง อ่ะ มา อ่านี่เซตที่สองนะครับ ค่อยๆสไลด์ไปนะครับ ทรงตัวให้อยู่ balance ร่างกายให้อยู่ครับ มาพี่ฝ้ายมา เย่ อ่าท่าต่อไปนะครับ lateral run นะครับ ไปกับน้ำหนึ่งนะครับ ผมจะทำทั้งหมด สาม เซตนะครับ มาดูครับพี่ฝ้ายมา อ่าไปพี่ฝ้ายไป หนึ่ง สอง สามท่าต่อไปนะครับ Eight Direction Movement นะครับ เราจะเคลื่อนไหวทั้งหมด แปด ทิศทางนะครับ มาลองดูครับ มาอ่าไปครับ ไป แตะครับลง มา แตะ นะครับ แตะ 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 เย่ อ่ะท่าต่อไปนะครับพี่ฝ้าย Square and Cross Run นะครับ คือเราจะวิ่งตรงนะครับ แล้วก็หักเป็นมุมสี่เหลี่ยมนะครับ คือหักมุมเลย แล้วพอเราวิ่งครบรอบปุ๊บ เราจะ cross นะครับ แนวทะแยง เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสองรอบนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะวนซ้าย สอง รอบ แล้วก็วนขวา สอง รอบนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าเป็นไง มาพี่ฝ้ายมาครับ หนึ่ง สอง สาม ไป เอาหักครับ หักศอก อ้าว cross ครับ อ่า ต่อไป ไปครับ อ่า ไป cross ครับ เยี่ยมพี่ฝ้าย ต่อไป เดี๋ยวเราวนขวามานะครับพี่ฝ้าย เตรียม มาทางนี้นะ ตามผมมานะ มา อ้าว cross ครับ อ่า ต่อไปวนขวาอีกรอบครับ มา อ้าว cross ครับ เยี่ยมมาก จบไปแล้วนะครับสำหรับการฝึก Multi Directional Movement ทั้ง เจ็ด ท่านะครับ เป็นไงบ้างครับพี่ฝ้าย
ก็สนุกดีค่ะ ได้ได้เหงื่อดี
เป็นไง เมื่อยไหม
ไม่นะ เราว่ามันสนุกเป็นการใช้กล้ามเนื้อหลาย
อืม
ๆ ส่วน
อ่า ถ้าเทียบกับวิ่งอ่ะ วิ่งมันส่วนใหญ่เราวิ่งที่อย่างที่ผมบอกมันจะตรงๆอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเนี่ยมีสลับไปสลับมา
ใช่
งงไหมสำหรับนักวิ่งงงไหม
อ่า ก็เป็นการฝึกทักษะอย่างหนึ่ง
อ่า ใช่ครับ เป็นการฝึกทักษะอย่างหนึ่ง
ให้เรามีสติไงค่ะ
สติ <laughs> สตินี่ก็สำคัญ
<laughs>
แต่ก็มันได้ coordination ของร่างกายหลาย ๆ ส่วนด้วยในการฝึกแบบนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็ฝากผลงานดีนะครับ เกี่ยวกับการ training นะครับ ไม่ว่าจะเป็น running training นะครับ medical หรือว่าจะเป็น strength training นะครับ ได้ทาง Learn and Run และก็ ThaiRun ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ฝ้ายมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ